ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคเนาะค่ะ ตอนนี้แม่ครูก็มาอัปเดตของปู่องค์ดำเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ โอ้ย มีตวนตะไฟนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ไฟข่อยนี่ ครูเฮ็ดไฟก่อนเด้อ ไฟก็ได้ตาไฟอันสปอต ไอ้ไฟอีหยังเกาะเพิ่นเอิ้นโซลาร์เซลล์ โอ้ย ก็ให้งบ ใจโซใดก็มืดค่ะนี่ มืดเฮ็ดจังได๋ แม่ครูสิมีเงินซื้อฟอกซื้อไฟให้มึงไง ข้างในก็งามงาม แต่บ่มีไฟเปิด นี่ค่ะ งาม เฮ็ดแล้วแล้ว แต่มันมืด ตอนกลางคืนจะมืดไม่เห็น อันนี้ก็กำลังสิค่ำ องค์ปู่ดำ มื้ออื่นก็จะปัดครีบเนาะค่ะ ปัดครีบ สวยเด้อค่ะ สวย นาคสององค์ ตัวองค์เล็กๆ นี่เนาะค่ะ คือเอามาจากบ้านแม่ครู เอามาลงสีใหม่ นี่ค่ะ ปู่สิพาเบิ่งเนาะ องค์ปู่เนาะ ครีบนี่ยังบ่เสร็จเด้อค่ะ ยังบ่เสร็จ เฮายังจะปัดเป็นสีส้มๆ อีกนิดนึงเนาะค่ะ นี่คือด้านหลังค่ะ เบิ่งด้านหลังเด้อค่ะ มื้ออื่นก็จะปัดเนาะค่ะ จะปัด องค์ย่าก็คืบหน้าไปหลายเนาะค่ะ นี่ องค์ย่า องค์ย่าก็ขัดนิดหน่อยก็จะลงสีได้เหมือนกันเนาะค่ะ อันนี้องค์แม่ย่า องค์แม่ย่าก็เสร็จไปเลย มื้อนี้ก็ขึ้นเศียรแล้วเด้อค่ะ องค์แม่ย่าขึ้นเศียรเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่ติดเจ็ด แต่องค์ปู่เสร็จแล้ว เหลือปัดสีครีบเนาะค่ะ ครีบด้านหลังนำ สีนี่สวย สีนี่คันเวลาโดนแดดเนาะค่ะ โดนแดดนี่จะสวยมาก ถ้าถืกแดดนี่จะเงางาม เป็นระยิบระยิบ เป็นคือจังมีสะเก็ดทองอยู่นี่แหละค่ะ โอ้ย นี่แหละค่ะ ไฟก็มีเท่านี้ล่ะ เป็นโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ แล้วก็แบ่งปันไปทางพุ่นนำแน่ ทางหม่องพักกัน หม่องพักสร้างเนาะค่ะ ได้งบประมาณมา 4,000 ก็ได้ส่ำนี้แหละค่ะ ไฟกลางคืนก็ ค่ะแม่นมีไฟเพิ่นก็จะเฮ็ดงานได้ดีอยู่เนาะค่ะ อันนี้บ่มีไฟ แล้วเฮาก็ต่อไฟมาไกลๆแหม ต่อไฟมาไกลๆ มันก็เลยบ่สามารถที่จะเฮ็ดงานคล่องปานใด ไฟตกเนาะค่ะ ไฟมันจะตก นี่ค่ะ สวยงามเนาะค่ะ งวดนี้องค์ปู่เฮาเนาะค่ะ ก็ให้อยู่ที่ 049 นะคะ 049 ก็ออก 46 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน ปู่ดำเฮาจะบอกเสมอเนาะค่ะว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน ก็ยินดีกับคนที่ถูกเนาะค่ะ ส่วนเลขดับนะคะ เลขดับก็คือเลข 5 เด้อ สามารถเอาไปลดต้นทุนของเฮาได้เนาะค่ะ ลดได้บักหลายเลยเนาะค่ะ ตอนนี้คีบเกล็ดอิหยังเฮากะพร้อมเนาะค่ะ แม่ครูกะ ค่ะ ถ้าบ่แล้วก็อีกนิดเดียวละค่ะ อีก ค่ะบ่แล้วเนาะ ค่ะบ่แล้วนี่คือองค์ย่าเลยเนาะค่ะ องค์ย่านี้อีกนิดเดียวค่ะ ก็คือเสร็จ คือเสร็จเลยเนาะ เพราะว่าสีองค์ย่านี่ยังบ่ทันได้สั่งเนาะค่ะ สีองค์ย่าก็คือสีเคลือบ แล้วก็สีขาวมุกมรกตเนาะค่ะ เฮาจะขาดแค่สองสี นอกนั้นเฮามีพร้อมแล้ว ก็คือถ้าไม่เสร็จก็จะเหลือส่ำนั้นเลยเนาะค่ะ กับค่าช่างค่ะ กับค่าช่างอีกนิดนึงเนาะ แม่ครูก็จะพยายามเฮ็ดให้ไปให้ 100 เปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ เฮ็ดไปให้มันได้ 100 เปอร์เซ็นต์ แต่บ่รู้ว่าบุญบารมีเฮาจะถึงบ่ ก็คิดว่าคงจะถึงเนาะค่ะเนาะ เศียรสวยสวยค่ะ องค์ย่าก็ขาดอีกนิดนึงเนาะค่ะ อีกนิดนึง เกล็ดนี่คือแล้วว่าเบิดแล้วนะคะ จะเหลือแต่ช่วงคอเนาะค่ะ ขององค์ย่านี่ คีบนี่บ่ต้องถามเลยค่ะ ถ้าเกล็ดเสร็จเนาะค่ะ ติดคีบนี่บ่เกิน 20 นาทีนี่คือเสร็จเลยเนาะ คือเสร็จเลย จะไปทำยากอีกทีหนึ่งก็คือ เกล็ดบนเศียรเนาะค่ะ ก็คือคีบบนเศียร เกล็ดบนเศียรนี่จะเฮ็ดยาก เพราะว่าขันนำลำโตจังซี่เนาะค่ะ ขันนำลำโต คีบนี่จะเฮ็ดง่าย คีบนี่จะเฮ็ดง่าย ค่ะ คีบด้านข้างบนเศียร เดี๋ยวแม่ครูจะซูมให้เบิ่ง นี่ค่ะ นี่คีบข้างบนเศียรน่ะ จะเฮ็ดยาก เพราะว่ามันต้องใส่เหล็กแล้วก็ปักให้อยู่ ปักตัวนี้ให้อยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือใกล้จะออกพรรษาแล้วเนาะค่ะ ใกล้จะออกพรรษาแล้ว ทางจังหวัดของเฮาคือหนองคายเนาะค่ะ ก็จะมีเริ่มจุดกระพุแน่เนาะค่ะ มีเริ่มแล้ว ได้ยินเสียงกระพุจุดถวายปู่แล้วเนาะค่ะ วันขึ้นออกพรรษาเนาะค่ะ เดือน 11 เดือน 11 แรม 15 ค่ำเนาะค่ะ ปกติแล้วผู้ใดนับถือองค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะ เพิ่นก็จะเอาบั้งพลุเนาะค่ะ บั้งพลุใหญ่มาจุดถวาย ในปีนี้คือกันค่ะ แม่ครูก็จะเอามาจุดถวายปู่ สิเอามาจุดถวายอยู่นี่แหละค่ะ อยู่วัดนี่แหละ แล้วก็จะถวายอยู่เทวาลัยของปู่อีกชุดหนึ่งเนาะค่ะ ชุดใหญ่แม่ครูก็จะมาถวายที่นี่เลยนะคะ วันออกพรรษาเนาะค่ะ ผู้ใดจะถวายก็เอามาจุดนำกันเด้อค่ะ เอามาจุดหม่องนี้แหละ มาจุดลานพญานาคนี่นะคะ คันมืดก็ขอโทษขออภัยเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ครูบ่มีไฟ มีอยู่สองดวงนี่ค่ะ แล้วแม่ครูก็แบ่งไปพุ้นเนาะ เพิ่นแบ่งไปทางอันแคมป์คนงานเนาะค่ะ อยู่นี่ก็เหลือสองดวง มันเป็นอัน เพิ่นเอิ้นอีหยังก็โซลาร์เซลล์ แต่ว่าโซลาร์เซลล์อันติดอยู่นี่ไปไสล่ะ <laughs> อันนี้คือโซลาร์เซลล์ หลายที่เป็นสปอตไลท์ของแม่ครูไปไสเนาะ อีกอันนึงนี่เนาะ ตัวสปอตไลท์นี่บ่เห็นเว้ย เบิ่งเนี่ยค่ะ มืด มืด นี่ บ่มืดตะนี่ละ มันมีไฟส่องจักหน่อย บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะ บรรยากาศยามเย็น ท้องฟ้าสดใส ค่ะ ซุ่มหลายกะแตกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สวย ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ช่างเพิ่นก็ยังเฮ็ดงานอยู่คือเก่าเนาะค่ะ ช่างก็เฮ็ดงานอยู่ เพราะว่าพ่นสีสีดำจะเสร็จแล้วนะคะ จะเสร็จแล้วก็คือ เพิ่นว่า เออ อยากพ่นให้มันแล้วอีกนิดเดียว จังว่าคือบ่มีไฟล่ะดอก นี่ค่ะ อาจจะได้ยินเสียงอัน เครื่องลมเนาะค่ะ เครื่องลมที่เพิ่นปั่น เขาเรียกพ่นสีบ่คะ พ่นสี ก็เลยจะมีเสียงเล็กน้อยนะคะ นี่แหละค่ะ ปกติจะมีสปอตไลท์อยู่นี่ อยู่ศาลปู่นี่ มื้อนี้คือบ่มีเนาะ ไปใส่เนาะ แม่ย่านแม่พญาลงบ่เนาะ เลยบ่ไอ้นี่มึงยาค่ะ เหลี่ยมบ่ค่ะ เหลี่ยมม่งๆ อยู่ เนี่ยคันเฮาถ่าย ถ้ามันมีไฟเนาะค่ะ ถ้ามีไฟนี่ องค์ปู่นี่จะสวยมากๆ เนาะค่ะ เพิ่นมาแม่ครู เดินสายไฟนะคะ ไฟสอง ไอ้สายไฟสองม้วนว่าซั่น ฮอดนี่พอดีว่าซั่น โอ้ย แม่ครูสิไปเอางบประมาณไสล่ะมาเดินไฟสองม้วนพุ้นนะ สองม้วนก็สิบ่หลายพันอยู่บ่ เอฟซีเอ้ย แม่ครูมาคิดยากแท้ค่ะ แฮงใกล้สิแล้ว แฮง ไอ้อัน เอาอันสร้างไฟมันอันนั้นเด้ ไฟตัวนี้มันเคลื่อนได้เด้นี่ ไฟตัวนี้มันเคลื่อนได้ เออ กูบ่เคลื่อนมาแหละให้มันเห็นหุง
พอดีเบิด
เอาเบิดพอดีบ่
พอดีหมด พอดีหมด
เออ นี่ค่ะ ตรงฐานเพิ่นเนี่ยนะคะ คือเดี๋ยวเพิ่นก็จะปัดเป็นสีน้ำตาลอีกรอบนึงเนาะค่ะ ปัดเป็นสีน้ำตาลทองเนาะค่ะ น้ำตาลทองนิดๆ เนาะค่ะ มันจะได้เป็นธรรมชาติเนาะค่ะ แต่ก็ต้องมีสีดำเป็นประกายคล้ายๆ ออกจาก คือหินเนาะค่ะ เขาจะทำ ช่างจะทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นน้ำตาล ออกน้ำตาลดำๆ แล้วก็มีทองนิดๆ จังซี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิ อันนี้ก็ทันได้แล้วดอกค่ะ แต่ก็คือพ่นไปนิดนึงแล้วเนาะ ค่ะ ถ้ามีหยังคืบหน้าเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะมารายงานความคืบหน้าอีก มื้ออื่นนี่คงจะสวยไปเบิดเนาะค่ะ คงจะสวยไปเบิดสำหรับองค์ปู่ดำเนาะค่ะ แล้ววันพรุ่งนี้เนาะค่ะ วันพรุ่งนี้วันที่ 20 เนาะค่ะ เฮาจะมีพิธีทรงเอาตัวเลขของปู่องค์ดำเนาะค่ะ กะแม่ครูก็ขอไปซื้อผลไม้บายศรี ดอกไม้เนาะค่ะ จัดขันเก้าขันห้า ถวายองค์ปู่ก่อนเนาะค่ะ โดยเฉพาะกุหลาบ บายศรีเปิดทรัพย์เปิดโชคเนาะค่ะ บายศรีเทพ ขันเนาะค่ะ ขันบักเบง บ่ให้ขาด บายศรีปากชามจังซี่เนาะค่ะ เฮาจะบ่ขาด ถ้าขาดแล้วมันก็จะเป็นคือจังหวัดวังหันนี่กลับหัว ถ้าเกิดเฮาทำพิธีเนาะค่ะ เครื่องที่เราบวงสรวงองค์ปู่ครบ ก็จะเป็นตรงๆ เนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้แม่ครูจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ